มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แม่แอฟเสน่ห์แรงนะคะ ทำนักฟุตบอลหนุ่มเสียอาการสุดๆค่ะ เป็นนางเอกแถวหน้าของวงการที่ยังคงความสวยโสด แถมยังมีลูกอีกหนึ่งคนนะคะสำหรับสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่ตอนนี้ฮอตเวอร์ค่ะ แถมเสน่ห์แรงสุดๆนะคะ ไม่แปลกใจที่มีหนุ่มชื่นชอบกันมากมายนะคะ แม้แต่ล่าสุดนะคะ นักฟุตบอลชาวไทย ชื่อดังอย่างตองกวิน ธรรมสัจจานันท์ถึงขั้นเก็บอาการไว้ไม่อยู่นะคะ หลังไปออกรายการสามแซบค่ะ ซึ่งมีบางช่วงบางตอนพิธีกรร่วมรายการอย่างคุณหนุ่มกรรชัย ได้เอ่ยแซวว่าคุณตองคุณดูประหม่าประหม่านะ เห็นแววตาเกรงแล้วก็มองมาแต่ทางคุณแอฟตลอดเลย ด้านหนุ่มตองก็ตอบกลับขำๆนะคะว่าตาเหล่หมดแล้วครับ เจอคนสวยเข้าไปถึงกับเสียหลักเลยเหรอคะเนี่ย แม่แอฟนะคะเสน่ห์แรงค่ะ ทำนักฟุตบอลหนุ่มเสียอาการสุดๆค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ